เอาแล้วมึงไม่สแกนอีกแล้วไอ้นี่แม่งไม่สแกนอีกแล้วไอ้นี่นิสัยเหี้ยนะบอกตรง ไม่รู้มันจะเก็บได้สแกนตอนไหน งงมาก เปิดแม่งเลยประตูหน้าบีเนี่ยไอ้เหี้ย
กดทีไม่ทัน
แค่นั้นเพื่อนไม่เป็นไร ไอโดอยู่หน้ากู ไอโดเจ็บมาก ทีมมาอยู่ข้างบนนะเปอร์
บนหัวหนูครับ
เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะ
รอให้อยู่มุมนั้นเลยสวยสวยเฟรมมึงทำได้ไงอ่ะ เจอเพื่อนกูก็นั่นแหละ
กูสแกนให้มัน
กูเปิดโปรนี่ก่อน
ไอ้เหี้ย
แฟดอะไรมึงแฟดอะไรมึง
เปิดประตูนะ
เปิดเลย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  โอ้ยติดตะโลไอ้เหี้ยนั่น ไอติมช่วยเล่นที น้องจะตายอีกแล้ว
แต่กับลิงเอครับ เทโจกับโคปนะพี่
ไอโซว่าโคตรเบ็ดอะดูดิ ไอติมมันเห็นมึง เฟรมกูหมดคำจะพูดกับไอเด็กคนนี้วะ
กูยิงไปแปดสิบ กูยิงไปแปดสิบ
มันมีโอเวอร์ฮิล
มันโอเวอร์ฮิวจบแล้ว
แพ้เหรอ
จบอะไร
ยิงโดนยิงหลัง
อุ้ยจบแล้วอะไรไม่มีทางหรอก โอ้กูด้วยเสกอัดไปหัวแท้
ก็เท่อะ
ไม่เว้ยเอ้ย สวยครับ พ่อหนุ่ม วิ่งหนีโว้ย ไม่สนใจ ตาย อุ้ยชนะเลย
เฮ้ย
ชนะเลย
เอาไม่ใช่ไอ้เฟรมนี่หว่ากูกูเกือบชมไอ้เฟรมนะไอ้สัตว์ กูว่าเลย
โหนี่มึงจะพูดว่าไอ้เฟรมแม่ง เล่นไม่ดีเหรอตอนมันเล่นไซเฟอร์มึงจะพูดอย่างนั้นเหรอ
เออ
อือหือ
เหรอความรักของพี่มีมากพอที่จะให้ทุกคนนะครับแค่นั้น
ไอเฟรมมันเปิด first blood ให้นะเว้ยช็อตเมื่อกี้ ทำไมมึงพูดอย่างนั้นวะ
ก็กูสแกนติดให้มัน
เอาก็สแกนแล้วไม่ยิงล่ะ
เออสแกนแล้วไม่ยิงอ่ะ ก็ต้องมาพึ่งไอเฟรม
ก็กูจะให้ไง
คือมาพึ่งใบบุญไอเฟรมอ่ะแล้วก็บอกว่าสแกนแล้วไม่ยิง
เจ็บแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ทำไมกูโดนในเสกแต่วะ มาด
เหี้ยิ
น้องมันเข้าข้อแล้วกูบอกเลย น้องมันเข้าข้อแล้วแค่นั้นแหละ แต่มันก็จะมีอยู่คนนึง เหี้ยสองหกอ่ะมึงดูดิ ไปเลย ไปซีเลยดีกว่า ไปซีเลยไปซีเลย
ผมบายได้นะครับ
ไอ้พ่อหนุ่มมึงไม่ไปมันตั้งแต่จอดแรกอ่ะ เฮ้ยสแกนเลย สแกนไหน เฟรมกูจะเข้ากูจะเอาซีไม่สนใจ กูยิงไอ้เสก
กูโดนมันตาย
ติดใครอ่ะเฟรมมึงได้มึงไหวเพื่อน สวยแค่นั้นเลยไอ้เหี้ยมีอะไรยากเลยเกมเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยบีก็เกียร์เฟรมเฟรมต่อมาบีต่อมาเลยต่อมาบีต่อมาบีเฟรม
ไอ้เหี้ยไม่ทันกูกำลังจะไปปาดโยรู้แม่งโยรู้แม่งเอาแฟดให้กูก่อนมา แขน
ถอยแล้วไอ้เหี้ย กลัวจัด ไปซ่อม ไอ้ครบอยู่ไหนไม่รู้เลยติม เฮ้ยอยู่สองตัวเลยอ่าได้กูได้กูได้เลยเฮ้ยมีแท็บด้วยกูรอชนแท็บแค่นั้นแหละมาดิติมยิงไปติมยิงไปยิงไปอันนึงถ่วงเวลาไว้ โอ้โหโดนเต็มเต็มตีนดอกเนี่ยบอกเลย ไปดิวิ่ง เฮ้ยแต่เฟรมมันนอนเว้ย ช็อตเมื่อกี้ ผมพูดคำเดียว ไม่ได้เฟรมนี้แย่เลยเราอะในดรอปเว้ย มันสแกนอะไรของมึง สแกนไม่เจอใครเลยพ่อหนุ่มเอ้ย โดนได้ดีเฟรมติม โอ้ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนเกาะไอ้สัส
แป๊บนะจะเข้าไปครับ
ตายเนี่ย
สา
เทลอยู่ลิง
โอ้โห
ติม สวยเลยลูก หลังยิงหลังยิงมันดู
ที่มันอยู่
สเตสเตสเตมึงวางดิติมทำไรอ่ะ
ตรงฝากบีอะพี่รู้ไหมครับ
อ๋อหาที่สี่ไม่เจอ ปาดเลยติมปาดเลยปาดเลยเพื่อน มีสแกนเฮ้ยมันอยู่ใน site มันอยู่ใน site ติม
ขอตายก่อนนะ
อยู่ซ้ายมึง ไม่ต้องไอติมมันเอาให้วินนี่ไอติมมันเสกให้อะดิ
ได้
อย่ายิงให้ตายนะยิงให้โลพอละ สแกนดิเฮียแล้วดูสแกนแม่ง
เจ็บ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 ไอเนี้ยแหละไอเนี้ยแหละโล
ไอ้นี่โลเลยจ้ะ
เทโจเทโจโลโลโดนสองนัดหกสองนัดทะลุมา เชี่ยแล้วกูนี่เต็มแล้วกูจะใช้ทำไมวะเนี่ย
ได้เลย
กูล็อกข้างบนให้
โอ้ข้างล่างสองตัว waterfall สองตัว waterfall มีโยรุกับเทโอ เฮ้ยเทโออยู่ข้างใน เฮ้ยโยรุขึ้น heaven แล้วเฟรม
อยู่ข้างในเหมือนกันครับ
สวยเฟรมเทโออยู่ heaven มันเอารอมันเอารอเพื่อนมึงใจเย็นได้ มันอาจจะเปลี่ยนปืน
เมื่อกี้มันอยู่หอครับ
สวยเฟรม ไอตีมึงดูวะดิเฮียหกคิวอ่ะสัตว์
เก็บสี่มันเก็บ
เอ้ยสวย
No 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 no.
เขานอยพี่แล้วหรือเปล่า
มันโนโนโนดู เฮ้ยไอ้เฮียมันตามกูมาอีกหนึ่งคิวแล้ว
มีมีครับมีมี
สวยเฟรมสวยเลยเพื่อน
กูกดผิดแต่กูจะดูดเลือดแต่กูไปกดอันเนี้ย
ไม่เป็นไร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 เพื่อนสวยแล้ว เฟรมเฟรมเฟรมรอกูด้วย สวยเฟรม เดินเดินสุดเลยเฟรมเดินสุดเลย อยู่ B อยู่ B ตัวท้ายอยู่ B นะกูนะกูนะกู ดูดีเฟกกูดิ กูชักปืนขึ้นมาแล้วกูซัดมันต่อเลยอะ เฟรมว่าแถวตอนเดือนหนึ่งตามหนังเลยนะ
โอ้โหโอเค
ไป ไม่ติดไม่ติดเหี้ยเสกโดนแน่แน่ตัด เฟรมรับเลย
รับแล้วรับแล้วรับแล้วรับอยู่
ได้ปะ
รับแล้วรับอยู่อยู่ต่อ
ได้ปะ
ไปดูแฟงพี่
ขึ้นไปแล้ว โอ้ยเชิด
ได้
มันหันมันโดนหัวกูนัดเดียวเลย หลังหลังสองหลังสองโว
อยู่ตรงฟองสองตัวเลยครับ
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
ผมโคตรโล
อีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บโยรุเจ็บโยรุเจ็บเพื่อนยิงให้เมื่อกี้
จะไม่ร้อยหนึ่ง
ที่ไม่ตะโกนบอกมันว่ามีดเปล่าอะ
<laughs> เป็นไรน้องเราคุ้มแล้วน้อง โอ้ยยังไม่เข้าหัวแม่งกูโลจัดเมื่อกี้ ไม่เว้ยคือมึงฟังกูนะ ไม่เว้ยไอ้เฮียโซว่าแม่งเดินไปตายเมื่อกี้เห็นปะ ตรงบีอ่ะดูเดินตามกระดออะไรไปตายตรงบีอ่ะ เอโซว่า what are you doing dude อืม โซว่า give me spike give
กูจะให้เก้าเก้าสามให้มันเคิร์ดเลย
อ่าเจอคนโยนนะนั่นน่ะ คมเฟรม ย้ำชุบ ตัด ถ้ามึงจะคุดไฟเยี่ยเสกแค่นั้นแหละ เฮ้ยก็วางบีเฟรม
กูอยู่นี่
เฮ้ยเฟรมก็วางที่บี เกิดแน่ เฮ้ยติม เฮ้ยติม
แต่พี่เอาเลย
มีโดนเมียนตีไอ้ติมมีโดนเมียนตีไปเล่นอันตีดิ อันตีอันตีอันตีรออันตีรออันตี เออ อันตี
อติ
ตับต่ำหน่อยเยอะ เลื่อนมองลงต่ำที
อยากกินส้มตำเดี๋ยว
รูดมึงแน่ ไอ้เหี้ยโซว่าโยนแค่นั้นแหละ
เรียกกูสามารถหอบโป๊มาให้พวกมึงกันแล้วนะ
เออกูยิงไอ้เหี้ยไอ้โซ่ไปร้อยยี่สิบแม่งยิงไม่ตายขอเด้อ
จะกินตอนไหนจ๊ะ
เฟรมดันปะมึงกับกูอะ
เอาดีป่ะ หนูอยากกินตอนไหน
เอ้ยดันซีดีกว่าเพื่อ
เก้าสามให้มันเคิร์ดเลย
อ่า สวยดิม
อุ้ยเชี่ยกู เล็งตัวแฟดมัน
โอ้
ไม่ไหวอะพี่
อีเหี้ยทำไมกูไม่ได้เลยเลยวะเมื่อกี้โอ้โหสิบสามเก้านะ ไอ้ยี่สิบป่าซิ่งจัดยังไม่ตั้งแต่สลับบินมาเนี่ยกูคิวได้สองตัวโคตรโง่เลยสัส อีโคเหรอได้กูมีตังค์บายอยู่กูน่ะ ไม่มีภาพแล้วไอ้เหี้ยไอ้ทีมเรา เราแพ้แล้วไป โอ้ โหย เฟรมเฟรมอยู่ชิดขวาตัวนึง ยิงดิ สองตัวเลยอ่ะ
สี่วิมีนะครับ
เฟรม
ข้างล่าง
กูกูว่าข้างล่างเหมือน
อืม นี่นี่นี่
โอ้โหกวนติโอ้ย แม่งเอ้ยไม่ได้อีกหนึ่งเลยเหี้ยเซ็งยิบอ่ะ สิบสามสิบนะไอ้เหี้ยนี่ยังป่าดีได้อยู่ ไอ้เหี้ยทีมถ้าแพ้ทำไงวะไอ้สัตว์
พี่อย่าปลุกความเป็นชายในตัวพวกมันเลยพี่
น้อง น้องร้องแล้วนะไอ้เหี้ย สวยทีม เอาหนึ่งเพื่อน พี่หนีพี่ไม่หนีเออยังไม่ หลังอ่ะ โดนกูไปดิควาย
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ติมติมดิสิบสามสิบบอกสิบสามสิบ is true บอกอย่างเงี้ย is real ก็ได้อะสิบสามสิบ is real สิบเอ้ยสิบสามสิบเดียวกว่า สิบเอ็ดสิบสามนี่อะไร
เลียว
real แปลว่าของจริงแปลว่าจริงเว้ย true มันก็แปลว่าจริง is real ไอ้เหี้ย ไอ อาร์ คือเหี้ยอะไรไม่ใช่ real ไอ้นั่นมัน real อ๋อ
ก็คลิปริวไง
คลิป real เฉิงชาย แม่งเข้าสี่แน่นอนเลยเหี้ย
สี่ครับสี่
ที่ไม่โดนมีอะไรปะ
มีหมดแหละ
สบายสบายนะ โอ้ยกูสะบัดเมาส์ทำไมอ่ะกูยิงแม่งสะบัดเมาส์ สวยเฟรมเดี๋ยวใช้ตัวนึงเฟรม ไอโซ่ไอโซ่เฟรมพลิกไปเลยมันจับได้ติดตัวนึงพลิกไปเลยพลิกไปเลยพลิกไปรอรอ
รอรอเลย
สวยพี่
พลิกไปรอเลย นี่หน้ามึงหน้ามึงยิงฟรียิงฟรี
เอ้าไอ้เหี้ย ที่ติมเจ็บเจ็บแปดสิบแปดสิบแปดสิบ
อยู่หน้ามึงเลย ยิงวิ่งไปยิงมัน
แปดสิบ
ยิงเร็ว ไปกู้ไปกู้
ไปกู้
ไม่ทันแล้วพี่
ไอ้เหี้ยโซว่าโคตรโง่อ่ะพูดคำเดียว อีเดียวนะ โอ้โหยิงไอ้โคพี่เอ้ยกูสะบัดเมาส์เหี้ยอะไรไม่รู้ แม่งโคตรควายเลยช็อตเมื่อกี้ คุณน่าจะได้โคฟรีๆเลยเหี้ยมันยิงอัดตีนกูแตกเลยสัส สามสิบเอ็ดนะ <laughs> ปากมึงซิ่งจังวะติ่มไอ้เหี้ยวันเนี้ย <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยมันโอดีแล้ว ติมมันโอดีแล้วสู้ไม่ไหวแล้วติม
พี่ใจเย็นนะพี่โซว่าอย่าเพิ่งขาสั่น
หนูเพียบเลยพี่
จัดเลย
สอรี่ครับ ตรงตรงซ้ายมือพี่ไซเฟอร์อะ โคบร้อยสี่สี่ครับ
อื้อหือโอดิน แปดแปดเสกแปดแปดเสกแปดแปด
ไอ้โค้ดใจเย็น
สวยเสกแปดแปด โคแปดสิบสวย
ติมเอาโอดินเปล่า
เอามาเอามา
<laughs> นี่กูโยนได้แล้ว ติมป่าดีใส่มันดิติมป่าดีใส่มันดิ เฟรมกู drop ได้ติม drop ได้เว้ย
ดอกให้น้องดีกว่า
เฮ้ยเอาเอาปืนเปล่าพี่ drop ได้สองคนเลย ขอมาขอมา
ปล่อยติมก็ดอกได้
ไอติมมันก็ drop ได้นะ match point
ไอ้ติมดอกให้กู
บายผมทีบายผมที
match point ไอ้เหี้ยติมแม่ง
บีครับบีครับ
สวยดิ มาดิเดี๋ยวแม่งมาดิ น้องกูเด้งแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนแฟดตัวแฟด
แค่นั้นแหละเหี้ย จีจีไอติม easy ไอติมจี
เหี้ยกูกูที่หนึ่ง